สวัสดีครับ วันนี้มาขายเกล็ดปลากระพงตัวใหญ่ ราคากิโลละ สี่ร้อย บาท ถ้าสั่งจำนวนเยอะ สามารถลดได้นะครับ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สอง แปด อีกครั้งนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สอง แปด ปลากระพงเรามีเยอะนะครับ สั่งได้นะครับ ปลากระพงตัวใหญ่ครับ ของแท้รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยลงเพจที่ไหน และไม่เคยติดต่อขายที่ไหน ผมเพิ่งจะทำ YouTube ตัวนี้เป็นครั้งแรก ครั้งแรก